สวัสดีค่ะ จอม Dream Action ค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะค้นพบเจอ Passion Inspiration แรงบันดาลใจและความเป็นตัวเราจากการที่เราไปท่องเที่ยวหรือออกไปเจอสิ่งแวดล้อมข้างนอกได้ยังไงค่ะ เริ่มจากตัวจอมก่อนเองเลยดีกว่า คือจอมเนี่ย ตอนนี้เป็นภูมิสถาปนิกใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ก็ต้องเรียนคณะสถาปัตย์เพื่อที่จะได้ เรียนรู้สั่งสมวิชาเพื่อจะมาปฏิบัติวิชาชีพ เพราะมันเป็นวิชาชีพควบคุมที่ไม่ใช่ใครๆก็ทำได้ เพราะมันมีผลถึงชีวิตและทรัพย์สินของคนด้วย ก็ต้องใช้ศาสตร์และความรู้ในการมาทำ ทีนี้เนี่ยกว่าจะมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีคนมาบอกก็จอมควรจะเป็นอย่างนี้ ความควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่เคยเลยค่ะ ที่มีคนมาบอกจอมว่า เธอควรจะเป็นสถาปนิกนะ ไม่เคยจริงๆค่ะ แต่ จอม ไปค้นพบว่าอยากจะเป็นตอนที่เรา ประทับใจกับอาชีพนี้ แต่จอมก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมตอนเด็กๆเนี่ยจอมก็ไม่ได้รู้ว่าอาชีพสถาปนิกคืออะไรหรอก ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะตอนป.6 กำลังจะขึ้นม.1 ไปทริปต่างจังหวัดกับน้าค่ะน้าก็มีทำงานน้าก็มีไปทริปต่างจังหวัด แล้วก็มีไปดูบ้าน จริงๆจำนี้ก็จำไม่ได้ว่าบ้านใครค่ะไปทำนะก็จำไม่ได้หรอก <laughs> เขาก็ไปเที่ยวบ่อยไงที่บริษัทเขา แต่ตอนที่ไปเที่ยวที่บ้านหลังนี้นะคะ มันให้ความรู้สึกมันให้ประสบการณ์ใหม่ที่ จอมพบว่าจอมเป็นคนชอบไปดูบ้าน ไม่ได้ชอบเพราะว่าบ้านหรูบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบที่จะเดินเข้าไปจากห้องหนึ่งแล้วรู้สึก อย่างหนึ่งแล้วเดินไปอีกห้องหนึ่งรู้สึกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราทำให้เรารู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วรู้สึก สนใจในสิ่งเหล่านี้ค่ะ คือจอมกับว่าจอมเลยพบว่าจอมอะ สนใจสถาปัตยกรรมสนใจการตกแต่งสนใจการออกแบบสเปซที่ว่าง ซึ่งนั่นคือป.6 ไม่ได้รู้เลย รู้แค่รู้สึกสนใจไงคะ ซึ่งความสนใจของเด็กมันมีได้เยอะใช่ไหม ตอนนั้นจอมสนใจมากๆว่าตอนนั้นเข้าไปในบ้านหลังนั้น เดินเดินเข้าไปก็เป็นห้องเป็นทางเดินแคบๆก่อนมืดๆนิดนึง อยู่ดีๆพอผ่านทางแคบๆคอริดอร์นี้ไปปุ๊บเปิดเข้าเป็นประตู เป็นเหมือนห้องอาบแดดอะค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้มีก็มีหลังคานะ แล้วก็มี กระจก รอบๆ recess เข้าไปแล้วก็มีที่นั่งอยู่ริมหน้าต่าง แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ มีแสงสาดเข้ามาเหมือนกึ่งๆ เป็นห้องนั่งเล่นแล้ว greenhouse อะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นฟังดูแล้วมีอะไรแบบพิเศษหวือหวาเลยนะ จอมก็ไม่ได้คิดว่านั่นเป็นสถาปัตยกรรมที่ดีที่สุดที่เคยเจอในชีวิตแต่อย่างใด แต่ มันเป็นสิ่งที่trigger แล้ว ปิ๊งแบบทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันเจ๋งจังเลยอ่ะมันต้องมีใครสักคนทำสิ่งเหล่านี้ ใครนะเป็นคนทำ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะ กลับบ้านไปก็เลยไปถามแม่ค่ะ แม่ก็บอกว่าเนี่ย คนที่ทำคือสถาปนิก เราก็เลย เฮ้ย เราอยากทำได้อย่างเงี้ย จากวันนั้นมาตั้งแต่ตอนนั้นมาอายุ 11 ทำให้จอม มองว่า ตั้งเป้าว่าจอมจะต้องเป็นสถาปนิกให้ได้ เพราะ ความประทับใจจากการที่ไปเที่ยวครั้งนั้นนะคะ เที่ยวเล่นเนี่ยทำให้เราค้นพบ passion เจอแรงบันดาลใจได้ จริงๆค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอที่ไหน เพราะฉะนั้น การเที่ยวถ้าเลือกที่ที่ดีๆ บางทีมันทำให้เราเจออะไรหลายอย่างได้ เลยวันนี้เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังอย่างที่เล่าไป แล้วก็อยากจะมา ให้ไอเดียว่า ถ้าน้องๆ ที่กำลังจะเตรียมตัวค้นหาตัวเองอยากเข้าสถาปัตย์ไม่แน่ใจว่าอยากเข้าไหม หรือว่าตัวเองคิดว่าก็อยากเข้าอยู่นะ แต่ที่บ้านยังไม่แน่ใจเลยว่าที่บ้านยังไม่เห็นด้วยเลยว่ามันคืออะไร หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ที่มีลูกหลานหรือ พี่น้องที่มีลูกหลานที่รู้สึกว่าอยากให้ คนรุ่นใหม่ เขาค้นพบตัวเองได้ด้วยตัวเขาเองเนี่ย จอมมีทางเลือกทางข้อแนะนำจากประสบการณ์ของจอมเองนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ตอนอายุ 11 นะ แต่จนปัจจุบันนี้เลยที่ จงเกิดเพื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยนะ เกิดขึ้นมาตั้งแต่อายุ 11 จน 30 กว่านี่ก็ยัง ค้นพบได้เวลาที่ออกไปข้างนอก คือ ถ้าอยากรู้ว่าพวกเขาอะค่ะ สนใจนี้จริงๆไหม ลองพาเขาออกไปเที่ยวอะค่ะ ไปเที่ยวที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่ดี เอาง่ายๆนะ สมมติคุณพ่อคุณแม่ใครก็ได้มีทริปไปญี่ปุ่น นอกจากไปเที่ยวตามแหล่งที่คนปกติเขาไปกันเป็นนักท่องเที่ยวแบบปกตินะคะ ลองใส่สถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมไปสัก2ที่ แล้วดูว่าเขารู้สึกยังไง ที่บอกไปเที่ยวสถาปัตยกรรมเนี่ย จอมแนะนำว่าไปในที่ที่เขามีทัวร์ค่ะ ไม่ใช่แค่เราเดินเข้าไปแล้วก็ไปเดินเดินเอา แต่ให้มีทัวร์หน่อย เพราะว่าสมมติถ้าไปแบบอาคารใหญ่ๆอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว บางทีเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราเคยไป แต่ถ้าเราไปในสิ่งที่แตกต่างคือ go deep หน่อยอะไรเงี้ย มันช่วยให้เราสัมผัสกับสิ่งตรงนั้นได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างนะ อาทิตย์ที่ผ่านมาจอมไปที่แคลิฟอร์เนียมาค่ะ ไปบ้านที่ชื่อว่า Hollyhock House เป็นบ้านของสถาปนิก ยุค บุกเบิกรุ่น modern นะคะ ก็เป็นเรียกเป็นแบบ master อะไรดีกว่า แต่ตายไปแล้วนะ ชื่อแฟรงค์ลอยไรท์ค่ะ เป็นสถาปนิกที่ออกแบบ บ้านหลังนั้น คือ ยังไงก็อยากไปดูงานแฟรงค์ลอยไรท์ในหลาย ๆ ที่อะค่ะ จอมไม่ได้เป็นแฟนประจำของแฟรงค์ลอยไรท์นะ แต่ไปดูงานเขามาหลายบ้านหลายบ้านเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าต้องชอบเลยไปดู แต่เพราะอยากรู้เลยไปดูมากกว่า แล้วทีนี้เนี่ยค่ะพอไปเนี่ย มันก็จะมีทัวร์ให้จะเป็น self-guide tour หรือว่าจะจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อให้เขาทัวร์เราส่วนตัวก็ได้ มันก็จะพาไปดูส่วนต่างๆของบ้าน แล้วก็จะอธิบายว่าเขาคิดอะไรถึงทำอย่างนี้ แล้วบอกเลยเขามันไม่เหมือนกันที่เราแบบ พาไปดูพระราชวัง หรือไปดูบ้านจัดสรร มันจะรู้ว่าการที่บ้านหรือสถานที่ที่เขาได้รับการออกแบบมาจริง ๆ มันมีประสบการณ์บางอย่างที่ มันละเอียดอ่อนมากที่เขาสร้างสรรค์มาเพื่อให้คนเข้าไปแล้วรู้สึก เลยอยากให้ถ้าสมมติไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ลองแบ่งเวลาสักนิดนึงส่วนที่เที่ยวที่ไปเที่ยวธรรมดาเงี้ยลองไปเที่ยวอะไรที่เปิดหูเปิดตา มากกว่าที่ เขาสร้างแผนการท่องเที่ยวเอาไว้ ปกติทั่วไปแล้วโพสต์ไว้บนอินเทอร์เน็ต แล้วทำกัน ลองเอาอะไรสักอย่างที่เหมาะกับความสนใจหรือคำถามเนี่ย ลองแทรกเข้าไปอย่าง ไปญี่ปุ่นก็ไปหาที่เที่ยวใช่ไหมไป LA อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองหา ที่เที่ยวแบบสถาปัตยกรรมดูบ้าง จอมก็จะเน้นไปเรื่องสถาปัตยกรรมเลยนะ เพราะเป็นเรื่องที่รู้ไง ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็ลองไปปรับใช้กันเอาเองนะ อ่ะ อย่างไป LA เงี้ย เที่ยวอะไรกันนะคะ จริงๆ LA มีสถาปัตยกรรมเยอะมากเลยนะ ซึ่งถ้าเราไปกับ self-guide tour หรือไปกับไกด์ทัวร์ที่เขาพาเราไปเที่ยวสถาปัตยกรรมในเมืองอะค่ะ มันก็มีนะ แต่มันก็จะเป็นสถาปัตยกรรมหลาย ๆ รุ่นอะไรเงี้ยค่ะ จอมมองว่า มันจะไม่สนุกสำหรับเด็กเท่าไหร่ เพราะจอมไปจอมก็เชื่อว่าจอมเบื่อ แต่ถ้าให้จอมไปบ้านหลังเดียวอะที่มันมีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังอะ แค่เวลาครึ่งชั่วโมงอะ โห เปิดโลกทัศน์แบบ ใครก็มาบอกเราไม่ได้อะค่ะ เพราะมันเป็นความรู้สึกที่อ่านหนังสือไม่ได้ดูวิดีโอไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นต้องเดินเข้าไปในสถานที่นั้นเท่านั้นอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะก็อย่าง ถ้าไป LA นะ ก็แนะนำว่าลองไปดูพวก Hollyhock House ไปดูGetty Center Getty Center นี่อยู่ที่ LA นี่ ไม่จะบอกไม่มีตังค์ถ้าสมมติมา LA แล้วไม่มีตังค์นะ Getty Center เข้าฟรี <laughs> แล้วได้วิวสวยที่สุด ของ LA เลยอะคือเห็นทั้งฝั่งทะเลทั้งฝั่งเมือง แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยมากโดยริชาร์ดไมเออร์เนี่ยนะคะอย่าง LA ไปนิวยอร์ก ก็ลองเปลี่ยนไปเที่ยวแบบอื่นๆบ้าง อย่างเช่น สถาปัตยกรรมที่นิวยอร์กเยอะมาก มี train station ที่คาราทาวาเป็นคนทำ High Line ต้องไปถามต้องไปเลยค่ะ อย่างนิวยอร์กเนี่ย ตอนนี้นะช่วง 10 ปีเนี้ย ถ้าใครไปนิวยอร์กแล้วไม่ได้ไป High Line ถือว่าคุณไปเมื่อศตวรรษที่แล้วนะ <laughs> เพราะว่า ศตวรรษใหม่เนี่ย สิ่งที่เจ๋งมากๆ สุดๆ ของนิวยอร์กคือ High Line ไม่ใช่แค่สำหรับดีไซเนอร์นะคะ แต่คนที่ใช้ชีวิตคนที่เป็นคนธรรมดาแล้วก็ไปเดิน hang out บนนั้น มันเป็นทางรถไฟที่ยกระดับ แล้วมันเป็นทางรถไฟที่ถูกทิ้งร้างแล้ว แล้วเขาก็มาทำเป็นสวนค่ะ แล้วก็คนนิวยอร์กก็ใช้กัน มันก็จะเป็น corridor ยาวๆเชื่อมเมือง เจ๋งมากค่ะ ออกแบบโดย Field Operation แล้วก็ Diller Scofidio Renfro เนี่ยค่ะ คือพาไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ มันมีที่เที่ยวที่เปิดหูเปิดตาให้เรารู้ว่าเราชอบ สถาปัตยกรรมจริงไหม มันเจ๋งยังไง มันมีบทบาทสำคัญยังไงกับชีวิตของคน จอไม่ได้แค่บอกว่า น้องควรจะไปดู เพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่ <laughs> จะมีเงินเพื่อจะเดินไปดูเอง แต่คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องต้องเป็นคนช่วยสนับสนุน ส่วนนี้ด้วยค่ะ ไม่งั้นจะเป็นมันจะมีตังไปตั้งแต่เด็กได้ไงวะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยบอกว่าเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้อง ใครก็ได้ถ้ามีไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ลองแบ่งเวลานอกจากเหนือจากให้สถานที่ท่องเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวเนี่ย อยากรู้ว่าลูกชอบสถาปัตย์ไหม ลองให้ไปบ้านที่สถาปนิกออกแบบ ไม่ใช่ไปไหนก็ได้นะ ไปที่สถาปนิกดีๆออกแบบจริงๆ สักหลัง ไปดูสักตึกสองตึก ไปดูสัก landscape architecture อย่าง High Line อย่างเงี้ยถ้าไปนิวยอร์ก รู้เปล่าว่าจอมอยู่อเมริกามา 11 ปี จอมไปนิวยอร์กมาจอมไม่เคยไปเทพีเสรีภาพเลยนะ <laughs> แต่จอมมีที่เที่ยวในนิวยอร์กเยอะมากที่แบบยังต้องกลับไป แต่จอมยังไม่ไปเทพีเสรีภาพเลย เพราะจอมไม่นับว่ามันคือ architecture ค่ะ จอมไม่นับว่ามันมีอะไรเป็นพิเศษสำหรับในแง่ของดีไซน์ มันไม่ได้เป็น magnet สำหรับจอม แต่จอมจะไปเดินดูตึกดู ground zero ดู landscape ดูสวน คือเยอะมากค่ะ มีให้ดูในนิวยอร์ก เพราะฉะนั้นถ้าไปเที่ยวแบบนิวยอร์กเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปกับทัวร์มีเวลาเที่ยวเองอะ ลองแบ่งโอกาสให้ไปดูอะไรแปลกๆอย่างนี้บ้างค่ะ เพราะว่าจอมเชื่อว่าทุกคนเที่ยวไม่เหมือนกัน แล้ววิธีเที่ยวแต่ละแบบก็ทำให้เราเห็นอะไรไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปกับทัวร์เราก็จะได้แบบที่นักท่องเที่ยวเห็น โอเคสำหรับครั้งแรก แต่ว่าบางทีเราไม่ได้มีโอกาสกลับไปครั้งที่สอง ถ้าเรา plan เองอะค่ะ ลอง plan ให้เราได้เห็นอะไรใหม่ ๆ บ้าง เหมือนเวลาจอมไปเที่ยวเองถ้าจอมเป็นคนวางแผนก็จะได้แบบหนึ่งใช่ไหม ถ้าเป็นเพื่อนวางแผนที่ไม่ได้เป็นสถาปนิกเลยก็จะได้อีกแบบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่ได้บอกว่าแบบสถาปนิกดีนะ แต่แค่บอกว่านี่เป็น option ค่ะ ที่ช่วยให้เรา ออกไปจากมุมมองเดิมๆ เห็นอะไรใหม่ ๆ จอมพนันได้เลยค่ะ อันนี้จอมพูดเลยว่า ถ้าไม่เคยลองเข้าไปในบ้านในสถาปัตยกรรมที่สถาปนิกจริงๆออกแบบแล้วเขามาอธิบายให้เราว่ามันคืออะไรอะ เห็นรูปหรือฟังมาก็พูดไม่ได้ค่ะ จริงๆ มันไม่เหมือนกันเลย เลยอยากให้ลองเอาส่วนอย่างเงี้ย ลองไปแอดไปเป็นส่วนที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมเวลาที่ไปเที่ยวกัน ก็ ซึ่งจำว่ามันดีนะ ถ้าสมมติเราเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ย อยากให้ลูกรู้ว่าเขาชอบจริงหรือเปล่า ก็พาไปดูสถานที่อย่างนี้จริงๆอะค่ะ ว่ามันต้องใช้สถาปนิกออกแบบนะลูกมันถึงจะเป็นอย่างนี้ หรือถ้าลูก มีทริปกับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ยังไม่รู้เลยสถาปัตยกรรมคืออะไร สถาปนิกเอาไปมีหน้าที่ทำอะไร ใช้วิศวกรสร้างบ้านอย่างเดียวไม่ได้หรออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องใช้สถาปนิกเลยอะไรเงี้ย ลูกก็ต้องทำให้พ่อแม่เข้าใจด้วยว่า อาชีพสถาปนิกเขาทำอะไรกัน ซึ่งจะทำยังไงก็เวลาไปเที่ยวก็บอกพ่อแม่ขอสักที่นึงได้ไหม ขอลองไปดูนึง ให้เขามีส่วนกับเราไม่ใช่ให้เขาปล่อยเราไปทิ้งตรงนั้นแล้วเราไปคนเดียวนะ เอาเขาไปด้วย ให้เขาเห็นสิ่งที่เราเห็นนะคะ เราต้องสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน จอมเลยมองว่า อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดกันเท่าไหร่ แต่จอมพูดจากประสบการณ์ตัวเองเลยว่าจอมรู้ว่าจอมไปเที่ยว ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ จอมไม่ได้มีโอกาสเที่ยวบ่อยไง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ได้ออกไปเที่ยวอ่ะ โอ้โห มันจะเหมือนแบบ desperate อะค่ะ มันจะโหยหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะใหม่ แม้กระทั่งการไปสิงคโปร์2 ปี 2 ครั้งอะค่ะ ก็มันก็มีอะไรใหม่ๆให้เราเห็น มาอเมริกาเนี่ยโอ้โห มีนู่นมีนี่ให้เราเห็น ครั้งแรกที่มาอเมริกาปีแรกแล้วได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ตามที่บางทีออฟฟิศก็พาไปเงี้ยค่ะ จอไม่ได้เที่ยวเยอะ เพราะว่า ค่อนข้างจะต้องเก็บเงิน แต่ก็จะมีโอกาสไปเที่ยวใกล้ๆ แล้วมันมีสถานที่มัน landscape ให้ท่องเที่ยวเยอะตอนแรกอยู่ยูทาห์ จอม2 เดือนแรกค่ะ จอมคุยกับเพื่อนเลยว่า ถ้าเรามีโอกาสได้เห็นที่อย่างเงี้ย ตั้งแต่ตอนเรียนน่ะ จอมเชื่อว่าจอมจะมี inspiration มีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างมากขึ้นในงานออกแบบที่เราเรียนทั้ง5 ปี จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านของน้องคนไหน มีกำลังในการที่พาน้องไปเที่ยวในที่ที่มันสร้างสรรค์ พาไปเถอะค่ะ มันได้อะไรเยอะ และน้องถ้าที่บ้านพาไปได้ก็ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ะ จากการที่เก็บสิ่งรอบตัวแล้วดูอ่านโจทย์ ถอดรหัสสิ่งต่างๆ ดูเรารู้สึกยังไงกับมัน โห มันจะจุดประกายเราได้อีกเยอะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะบางที ครั้งแรกอาจจะแบบไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ย มีทริปตอนที่ไปเรียนเงี้ยค่ะ ก็จะมีทริปของ landscape ทริปของภาคที่อาจารย์พาไปที่ต่างๆที่เป็น landscape ช่วงแรกๆไปเนี่ยไม่รู้สึก inspire ใดๆเลยนะ เพราะรู้สึกมาทำไม มาทำไม มาทำไม และมาทำไม อะไรเงี้ยค่ะ จนใกล้ๆจบหรือจบไปแล้ว กลับไปมองย้อน เออว่ะ เฮ้ย ตรงเนี้ย จริงๆมันเรื่องนี้มันน่าจะมีอย่างนี้อย่างนี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าไปครั้งแรกแล้วบางทีจะบิงโกเลยอะไรเงี้ย บางทีต้องไปหลายๆครั้งหน่อย ก็วันนี้พูดยาวหน่อย แต่ว่าอยากฝากถึง ทุกเพศทุกวัยอะค่ะ ไม่ว่าจะบทบาทคือเป็นน้องที่กำลังจะมองว่าตัวเองไปเป็นสถาปนิก หรือผู้สนับสนุน น้องที่จะไปเป็นสถาปนิกก็คือพ่อแม่ญาติ คือต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะคะ แล้วบางทีไปเที่ยวไปดู ไปซื้อทัวร์เฉพาะสถาปัตยกรรมหนึ่งอะไรเงี้ย บางทีมันช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่า จนปัจจุบันเนี้ยจอมก็เวลาไปเที่ยวเนี่ย อย่างน้อยทุกทริปเนี่ยจอมก็ต้องไปดูสักหนึ่งสถาปัตยกรรมที่ได้ลงไป detail จริงๆ ไม่ใช่แค่เดินผ่าน แต่ถ้าไม่มีเวลาก็แค่เดินผ่านนะ แต่มันก็ไม่ได้อะไรมากไปกว่าเห็นสวยจบ ซึ่งถ้าแค่นั้นนะคะมันไม่ได้อะไรหรอก แต่ถ้าเริ่มสังเกตว่ามันมีบทบาทอะไรต่อความรู้สึกเรากับสังคมเนี้ย โห เราจะดีขึ้นจะ inspire ขึ้นอีกเยอะเลยเพราะวันนี้ก็เป็นนอกประเด็นค่อนข้างเยอะแต่ จอมเชื่อว่าสำคัญมากค่ะ เพราะว่าการค้นพบ passion ของคนคนหนึ่งในชีวิตมันเป็นจุดใหญ่ มากที่ทำให้เราเห็นว่าเราอยากจะไปไหน จอมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะ ที่น่าจะเป็นประโยชน์และน่าจะลองเอาไปใช้ดูค่ะ เพราะอย่างน้อย จอมใช้มาแล้วอ่ะ มัน work อ่ะ แล้ว ก็ยังใช้อยู่อะค่ะ มันยัง จุดประกายได้อยู่ว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่ทำไมเราถึงชอบตรงนี้ให้คนนี้เขาดีอย่างนี้อะไรเงี้ย ค่ะ ก็เลยฝากเอาไว้ค่ะ แล้วถ้า ไปเที่ยวไหนก็ไปแวะเวียนที่ไหนสวยๆ ก็ส่งรูปมาฝากกันด้วยค่ะ แล้วก็ ถ้าไปเมืองไหนที่จอมพอรู้ว่ามีอะไรก็ลองถามมาได้ค่ะเผื่อจอมจะรู้ว่าเมืองนั้นต้องไปเที่ยวอะไร แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้นะ <laughs> ส่วนใหญ่บางทีก็ต้องไป research เหมือนกันทุกครั้งเวลาจะไปเที่ยวทีก็ research เอ๊ะเมืองนี้มีอะไรให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น่าสนใจจริงไหมอันไหนน่าสนใจกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย